สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะมนก็ฝึกงานใกล้จะจบแล้วนะคะ พี่น้องสำหรับภาคเรียนนี้นะคะ แล้วก็เหลืออีกแค่สองอาทิตย์เองสำหรับการดูแลคนในหน่วยงานนี้นะคะ วันนี้เข้างานเจ็ดโมงมนก็มีภารกิจนะคะ พอไปถึงที่ทำงานก็จะได้พาคนเดนมาร์กนะคะ จากที่ทำงานนั่นแหละคนที่พวกเราดูแลนั่นแหละค่ะ จะพาเขาไปโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าเขามีนัดตรวจอัลตราซาวน์นะคะ ที่โรงพยาบาลนะคะ ปกติก็หัวหน้ามนนะคะ ที่จะต้องเป็นคนพาเขาไปนะคะ แต่พอดีช่วงนี้แกลาพักร้อนมนมนก็เลยได้รับหน้าที่พาเขาไปนะคะ พี่น้องนี่ก็เป็นหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งนะคะ ที่เราพนักงานจะต้องทำนะคะสำหรับการดูแลคนคนในหน่วยงานนี้นะคะ จะเรียกว่าเป็นคนชราก็ไม่ได้นะพี่น้องเพราะว่าเขาเพิ่งจะอายุ สี่สิบแปด เอง เพียงแต่ว่าเขามีปัญหาการใช้สารเสพติดมานานนะคะ แล้วก็แล้วก็ได้มาอยู่ในศูนย์นี้เพราะว่าต้องการความช่วยเหลือในการดำเนินชีวิตในหลาย ๆ ด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพาไปหาหมอ เรื่องการจัดยา เรื่องอาหารการกิน แล้วก็รวมไปถึงเรื่องการเงินด้วยนะคะ
โอเค ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ มีเด็กต้น มีเด็กสองคนเต้นกระยงกระแยงรอแม่อยู่นี่ Hi เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก่อนเปิดก่อน Hi สวัสดีค่ะ วันนี้หนูขึ้นรถเมล์กลับบ้าน ช่วงนี้ฝึกงานก็คือเลิกค่ำนะคะ เด็กๆก็ขึ้นรถบัสกลับบ้านเอง ก็แหวหนูกินอะไรอ่ะ กินอะไร อ่าใครซื้อให้นี่ ใครซื้อ
Det, det var for lang tid siden.
เนอะโอเค ค่ะสำหรับเมนูวันนี้นะ มาถึงบ้านก็รีบมาทำเมนกับข้าวเลยนะ ช่วงนี้ถึงบ้านค่ำวันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปนะคะ เมนูวันนี้ก็จะเป็นต้มยำไก่บ้านค่ะ นี่นะ ไก่บ้านของมนก็จะใช้นี่ไก่เหนียวนะคะเพิ่งไปเอามาสดๆร้อนๆเลยพี่น้อง ไก่ตัวหนึ่งเนี่ยเราจะต้มยำนะคะ โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอานี่ออกก่อน แล้วก็ก็จะมีนี่ต้นหอม ผักชี แล้วก็ตะไคร้ มะเขือเทศ แล้วก็มะนาวนะคะ ส่วนพริกแกง เพิ่มความอร่อยมนก็จะใช้พริกแกงนี่นะ ต้มยำนะคะ พริกแกงสำหรับต้มยำโดยเฉพาะใส่เพิ่ม เพราะว่าถ้าปรุงรสเองกลัวจะไม่อร่อยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มหั่นไก่กันเลยนะคะ วันนี้จริงๆแล้วถ้าต้มยำนี่มันต้องเพิ่มเห็ดไปนิดหน่อยใช่ไหมแต่เพียงเพียงแต่ว่าเพียงย่าเขาแพ้เห็ดกินเห็ดไม่ได้ แล้วก็เลยไม่ใส่เห็ดนะคะนี่นะ โอเคแม่ก็จะทำการเลาะเอาเฉพาะเนื้อ <laughs> เลาะเอาเฉพาะเนื้อนะคะ กระดูกไม่เอา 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 เอาเฉพาะเนื้อแซ่บๆเลยนะ อืม
นี่ตัดแบบนี้ นี่ก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะเนี่ย Nej, de er ikke så skarpe.
นี่นะคะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วมนก็จะใส่ ผงต้มยำพริกแกงต้มยำลงไปด้วยนะคะ เพิ่มรสชาติพี่น้อง Yeah. ว้าว เสร็จแล้วนี่นะไข่ตุ๋นวันนี้ มีไข่ตุ๋นด้วยนะคะ ไปกินไหม
Uh, hvad er det?
ไข่ตุ๋น
Hvad?
ไข่ตุ๋นกินไหมลูก
Er der æg i?
อย่าไข่ตุ๋นพูดสิคะ ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น
เพียงเนี่ย
ไข่ตุ๋น
ฮะ
ไข่ตุ๋น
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 ใครอะ
Hvorfor ryster det sådan?
ใครอะ ไข่ตุ๋น
Freja, Freja, stop, stop.
ไข่ตุ๋น
<laughs> โอเค อันนี้จะได้กินไข่ตุ๋นนะคะ โอเค พอแล้ว พอแล้วสุกแล้วนี่สุดท้าย Er du færdig? ค่ะระหว่างที่เราอาหารเย็นนะคะ เดี๋ยวก็จะพาพี่น้องมาดูนี่นะคะ ผักที่เราเพาะไว้ ตอนนี้ก็คือเต็มขอบหน้าต่างไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะบอกว่าสองถาดนี้คืออะไร อันนี้มันเป็นนี่ใบกะเพราฝรั่ง ซื้อมาแล้วก็ตัดตัดทำกับข้าวแล้วก็ เอามาใส่กระถางแล้วก็มันก็จะงอกขึ้นอีกนะคะ อันนี้ที่เห็นสองถาดต้นใหญ่ๆเอ่อต้นประมาณนี้นั่นคือพริกหวานนะคะ พี่น้องพริกหวานสีแดง ปีนี้เราจะปลูกลักษณะอ่าพริกที่มีลักษณะสียาวๆหน่อยนะคะ นี่สองถาดพริกหวานโตไวมากเลยนะ ส่วนส่วนสองถาดนี้ไฟอะไฟอะตามมาทำเมีย นี่น้องไฟอะถ่ายคลิปให้ นี่ส่วนสองถาดนี้ที่เห็นก็คือพริกพริกไทยพริกเผ็ดนะคะ อันนี้คือ Thailand chili นะเนี่ยนะ แต่มันยังโตได้แค่นี้เองเห็นไหมไฟอะเอาใกล้ๆสิลูกใกล้ๆ เห็นบอพี่น้องนี่นี่ เรามีเวลาจนถึงเดือนพฤษภานะคะ ที่จะ บำรุงให้เขาเจริญเติบโตนะคะ ตอนนี้ก็คือติดขอบหน้าต่างเลย ขอความร้อนเยอะๆ ขอแสงแดดเยอะๆนะ มันจะได้โตไวๆนะคะ นี่นะ โตได้แค่นี้เองก็คือว่าเรารอจนถึงเดือนพฤษภาดูเขาว่าจะโตได้ขนาดไหนแล้วก็แล้วก็จะเอาออกไปปลูกข้างนอกนะคะ เหตุผลที่ต้องรอเพราะว่าตอนนี้อากาศก็ยังไม่คงที่นะ เดี๋ยวบางวันก็ ห้าองศาตอนเช้าสิบองศาบ้างนะคะ ก็คือยังไม่หนายังไม่ร้อนพอที่จะเอาพวกผักออกไปปลูกข้างนอกนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอก่อนค่ะ มีอีกไฟอะเดี๋ยวเดินไปเดินไป นุ้ยไฟอะที่เก่งเขียดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามแม่มานี่ไฟอะตามหมูมาเร็วๆตามหมูมา ตามหมูมานี่มา เห็นหมัวไหมนี่ เห็นหมัวไหมนี่ ให้ไฟอะถ่ายคลิปให้นะคะ วันนี้นี่ อันนี้ก็มีพริกอีกนะคะ นี่ chili chili นะคะนี่ อันนี้ก็ chili นี่ อ่า ตอนที่เราเพาะนี่หูยมีการขยาย มีการขยายให้ดูด้วยนะไฟยาทำไมเก่งอย่างนี้นี่ ตอนที่เราเพาะนี่คือมันจะเกิดมาสองสามต้นฝาเขาก็แยกต้น ออกมาเป็นคนละกระถางแบบนี้นะคะ เพื่อนี่เห็นไหมอันนี้มันมีสองต้น <laughs> อันนี้มันมีสองต้นไม่รู้ไม่มีไม่มีกระถางที่จะแยกออกแล้ว แล้วก็ไม่มีพื้นที่ที่จะวางด้วยนะคะ แล้วก็เลยนี่ฝั่งหนึ่ง <laughs> พลิกเข้าอยู่คนละฝั่งก็นี่นะคะ เพราะว่า ข้างนอกนี่คืออุ้ยไฟยาทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหลุดออกไปที่ไปดูออกไปออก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 ไปอีกเห็นหัว นี่ yes นะ du skal stå der hvor hvor der er mig <laughs> เพียนยาไปเปิดไฟตรงนี้สิเดี๋ยวแม่จะให้ดู ไปเปิดไฟตรงนั้นดิ ช่วยกันช่วยกัน นี่ไป stikkontakt นะ
Ja, jeg skal bare lige høre.
นี่ อันนี้มันเป็นไฟสำหรับทำให้ต้นผักเจริญเติบโตนะคะ เราสั่งมาจากเอ่อ Temu <laughs> เราสั่งมานะคะจากออนไลน์ก็คือเปิดในช่วงที่แบบวันไหนที่มันไม่ร้อนนะคะพี่น้องเพื่อที่จะให้ต้นผักเขาโตนะคะ มันเป็น ไฟสำหรับ
Det kommer nu, mor. Tre, to.
แล้วก็ไปตรงนั้นด้วย ไปเปิดตรงนั้นด้วย โอ้ยช่วยกันออกไปอีกหมวยจะได้เห็นเนาะไฟเข้ามาใกล้ๆเห รอ
Du siger sluk, når jeg skal slukke.
ว้าว นี่ไงเห็นไหมนี่มันเป็นไฟสีแบบนี้นะคะ เอาทำไมนี่มันไม่ติดล่ะลูก
Okay.
อันนี้ทำไมมันไม่ติด เอ้าอันนี้ทำไมมันไม่ติดนี่ น้องไฟอะดูไฟสีม่วงนั่น ไฟสีม่วงนั่นลิแล้ว เห็นไหมอันนี้มันเป็นไฟที่เรา
Sådan der.
นายติดแล้วติดแล้ว
Måske tryk. Tryk der, mor. Se.
โอเค ไฟเห็นไหมนี่ นี่มันเป็นไฟหลากสีแบบนี้นะคะ แล้วก็ จะ
Nej, den.
ส่องเข้าไปแบบนี้ให้ ต้น
Jeg tæt på.
ต้นผักมันโต ต้นผักมันโตนะคะ เวลาที่วันไหนที่มันมีแสงแดดนี่แหละ ก็คือเร่งการเจริญเติบโตของผักนะคะ พี่น้องไฟที่เราซื้อมา มันก็ช่วยได้อยู่นะ มันก็ช่วยได้อยู่เดือนนี้เดือนอะไรเดือนมีนานะคะ เรามีเวลาอีกสองสามเดือนเราเราจะบำรุงให้ต้นผักโตนะคะ ที่เห็นนี้น่าจะเป็นต้นมะเขือเทศ มะเขือเทศนะคะ นี่พี่น้องมะเขือเทศโตได้เท่านี้เอง แต่มะเขือเทศนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่าปลูกข้างนอกก็ได้ ถ้าอากาศเอ่อไม่ถ้าอากาศคงที่เราก็ปลูกข้างนอกได้ ไม่เป็นไรไม่ต้องบ้านกระจกไม่ต้องร้อนมาก มันก็เกิดถ้าถ้าอยู่ในช่วงหน้าร้อนนะคะ เดี๋ยวมีอีกพายตามหัวมา ตามหัวมาอีก <laughs> เพียงแค่มาด้วย มามามาจะพามาดูมะเขือเทศ
Yay!
ตามมา ไปจะทำมาที่ไหนในในห้องนอนเราก็เต็มไปหมดเลยนั่นอันนี้คือในห้องนอนนะพี่น้อง ในห้องนอนก็เอามาไว้เพราะว่าแทบจะไม่มีที่เราจะหาตรงที่อ่ามันมีแสงแดดใช่ไหมอุ้ยฝา <laughs> อันนี้คือที่เพาะไว้ อันนี้คืออะไรนี่แม่ดีเดีย
Det er også tomater. Thailandsk.
อันนี้คือมะเขือเทศพันธุ์สีดาฝาบอกนะ ส่วนส่วนอันนี้ก็คือทุกอย่างมะเขือเทศส่วนส่วนมากปีนี้เราจะเราจะเน้นมะเขือเทศเชอรี่นะลูกเล็ก ๆนะคะ มีทั้งสีส้มสีเหลืองสีแดงก็ว่ากันไป เพราะว่ามันว่ามันสวยดี แต่อันนี้มันเป็นพันธุ์ใหญ่นี่ปึ๊บปึ๊บชแมดเห็นไหมนี่ไฟอะเห็นไหมเห็นไหมคะ โอเคนั่นแหละเสร็จแล้วโอเค เดินออกไปทีนี้เราเดินเราเดินออกไปเอาหมัวเดินมาออกมาไฟมันมามันมาโอเค
Toilet.
เดี๋ยวอุ๊ยเดี๋ยวมาดูกับข้าวกันว่าเราจะเสร็จหรือยังทำไมมาใกล้หมัวจังหมัวเห็นไหมนี่ <laughs> ใกล้หลาย
Nej.
ตัวสดเช็ดพอไหม
Nej, nej, jeg kan godt se dig.
โอเค เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูว่าไก่ของเรานี่เปื่อยยัง นี่
Wow.
เพียนย่าไปเอาผักมาใส่น่าจะได้แล้วล่ะ
เป็นตาแซ่บ Hvad er det der?
เอ็นย่าเอาผักมา
Hvad er de der gule nogle?
ใส่ อันนี้มันเป็นไข่นะคะ มันมีเครื่องในด้วยนะเนี่ย เห็นไหมนี่ อันนี้มันเป็นไข่
Okay.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแม่ดูแม่โชว์ไข่ ก่อนพายาเห็นนี่
Nej, Freja.
ไข่นะคะ อันนี้มันเป็นไข่หลัง เครื่องใน มีทั้งตับแล้วก็มีทั้งหืนใส่ลงไปด้วย แล้วก็โอเคได้ที่ แล้ว
Mor, hvad er det gule?
Ned på maden.
เอา
Ned på maden, Freja.
อุ้ยอุ้ยให้พี่อัญญาใส่ผัก พี่อัญญาใส่ผักลงไปเลย มีมะเขือเทศ แม่จะอ่อนไฟอีกนิดหน่อยเอาไม่เห็นอัญญาไง เอาให้เห็นอัญญาสิ โอเค นั่นแหละ
Wow.
แล้วก็จะได้เริ่ม
Salami.
ไฟอ่อนแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวกลัวมะเขือเทศมันจะเปื่อยเกินไปนะคะโอ้อร่อยมากเลยนะเนี่ยอู้ไหนพยายามมาดูใกล้ๆสิสีสันเป็นยังไงพยายามถ่ายใกล้ๆเลย
Tilbage.
โอเค
Nej, nej. Okay. Det er ikke godt.
พี่ย่าเอาช้อนมาชิมดิอร่อยไหม น้องพยาออกมาอีก เอาเอาแม่เป็นคนถ่ายน้องพยาชิมซิ Jeg skal lige smage den der mad.
Nej.
พี่ยาชิม
Skal du starte, Freja? Vil du starte?
Med hvad?
Med at smage?
Smag.
Smag hvad for noget?
Uh.
ร้อน ระวังระวังเป่าก่อนเด้อ
Med smag hvad for noget?
เป่า เอาให้น้องชิม อ่ะ น้องไม่ชิม
อืมแซ่บ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก เห็นไหม ต้มยำมันแบบ อร่อยมากรสชาติพยายามเป่าก่อนนะ หันมานี่ หันมานี่ คลิกหัว เป่าก่อนนะ เป่าก่อนนะ แล้วเป็นยังไง อร่อยไหมคะ
Mm. Hvad er det gule?
Det er æggeblommen.
โอเคอู้
I wanna dance, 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 dance.
เนี่ยจับอันนี้ดิ เสร็จแล้ว อันนี้มันเป็นเมนูไข่ตุ๋น
แล้วเสร็จแล้ว
โอ้เสร็จแล้ว
อ่า
Yes. Nå, skal ikke til det
Nå jo, den er her.
ฟ้าอยากจะน้อง
Mm.
อะไรเนี่ย
Mm.
Smager det der æggenød godt?
Ja. Mm, meget, meget godt.
ก็ลูกนี่นะต้มจับต้มยำอยู่
Jeg dypper.
เอาไข่ให้ฟ้าด้วยไอ้เนี่ย
Ja.
แต่ทำมันเลยแกงแฮชิลีต้มยำแม่โรยชิโรยพริกป่นนิดนึงนะคะเพิ่มรสชาติเพิ่มรสชาติทานข้าวด้วยกันนะคะ อันอยากพูดเลยตรงนี้
Hold da op.
ตัว
Hvor var den? Var den oppe i den der?
ไอ้ ทำไมกั้งตัวนี้มันตัวใหญ่จังเนี่ยปาด
Det var den, vi så.
เนี่ย
Hold da op.
Åh nej!
Hold op.
เจ็บ
Hvor skal man have øh, de her?
อืม
Okay. Jeg har det her.
Nu kommer grøntsager.
อืมกินกับกินกับข้าวนะเมรีส
Mm. Så jeg tager det sådan her på.
โอเค
Mor, kig, jeg dypper, jeg vil dyppe den her ned.
Så kan man det? Mm, Jeg prøver at finde stor til jer.
Mm.
Hvad, hvad er det her?
Det er æg. Inde i ryg.
Nå.
Ind i ryg?
Inde i ryg, der er sådan noget æg.
Eller
โอเคพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ให้พี่อัญญาฝากช่องค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Ja.
บ๊ายบาย ไปไปมา